เฉลยปมโพสต์หย่า ยุ้ยญาติเยอะควงสามีเปิดใจเล่าที่มาข่าวโพสต์หย่าแค่ cover ตาม TikTok ชีวิตคู่ 25 ปียังรักกันดีเล่าเรื่องราวสามีเคยเสียน้ำตาเพราะโดนโมโหเรื่องตากผ้าให้ วันที่ 6 กันยายน 2566 ยุ้ยญาติเยอะควงสามีเล็กชูชาติ เปิดปากปมโพสต์หย่าสามีที่กลายเป็นประเด็นข่าวฮือฮาว่ามีที่มายังไง เป็นเรื่องจริงหรือคอนเทนต์เล่าถึงเรื่องราวความรัก 25 ปีเคยทะเลาะจนสามีถึงกับมีน้ำตาเพราะเรื่องซักผ้าอีกทั้งเจ้าตัวได้เปิดหน้าครั้งแรก หลังขึ้นเขียงอัพดั้งใหม่ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีบูม สุภาพรและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ หน้าฟีดเห็นคุณยุ้ยเปลี่ยนสามีแล้ว ได้สามีตลกมันเลยทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าพี่ยุ้ยเปลี่ยนสามีเหรอ ยุ้ย ไม่ใช่ค่ะคนนี้คนเดียว ไม่ได้เปลี่ยนอะไร พี่เล็ก ทำไมหน้าพี่เปลี่ยนสภาพทุกฤดูกาลเลยเหรอ ยุ้ย ที่เขาเป็นฟีดกันในหน้า Facebook คือเราเล่น TikTok แล้วไปพูดตามในคลิปของเขา มันคือการ cover ยุ้ย ใช่ ฮ่าฮ่าแล้วเขาพูดว่าอะไรใน TikTok ยุ้ย เขาบอกประมาณว่าโสดแล้วนะหย่าแล้วนะมีลูกสองคนอะไรประมาณนี้ มันเลยเป็นกระแสว่าพี่ยุ้ยหย่ากับสามี ยุ้ย ประมาณนั้นค่ะ ที่โพสต์ว่าโสดหรือหย่าแล้วมันคือคอนเทนต์ใน TikTok เท่านั้นแต่ชีวิตจริงคือยังไม่ได้หย่ายังอยู่กันปกติ ยุ้ย ปกติเลยค่ะบางทีข่าวก็พลิกไปนิดนึงทางสื่อก็เอาไปเขียนลงว่าเหมือนกับเราหย่าจากที่เรา cover เล่น นอกจากสื่อเขียนแล้วในโซเชียลก็มีการโพสต์ว่าโสดแล้ว มาได้สามีใหม่ เป็นตลกแล้วบอกว่าคุณยุ้ยเลิกกับสามีคนเก่าแล้วฝ่ายต่ำแล้ว มาได้สามีตลกในวง ยุ้ย คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยข่าวก็เป็นอย่างนี้เราแค่ลงเล่นๆเราเล่น TikTok แล้ว เรามาโพสต์ในเฟซเขาเลยเหมือนเอาไปเขียนข่าวเหมือนเราหย่ากับสามีแต่ไม่ได้มีข่าวว่าสามีใหม่ สามีเก่า ไม่ใช่อย่างนั้น พี่ยุ้ยกับพี่เล็กอยู่กินกันมากี่ปีแล้ว ยุ้ย 25 ปี ล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์แซะได้ผัวแต่เล็ก ยุ้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไรแต่ถ้าแต่เล็กก็ไม่เล็กนะ หมายถึง 25 ไม่เล็กนะยุ้ยอยู่กับพี่เล็กประมาณ 21 22 ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นอีกประเด็นได้ผัวแต่เล็ก ยุ้ย เล็กไหมคือมันไม่เล็กทั้งสองนั่นแหละ พี่ยุ้ยเวลาคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรคนในครอบครัวเรา พี่ยุ้ยจะตอบกลับทันที ยุ้ย ทันทีค่ะจะไม่ปล่อยเพราะไม่อยากให้เขาไปทำมารยาทอย่างนี้กับคนอื่นเหมือนกัน เคล็ดลับการครองคู่มา 25 ปีคืออะไร ยุ้ย คุยค่ะคุยให้รู้เรื่อง พี่เล็ก คุยแล้วเคลียร์เดี๋ยวนั้นด้วยไม่มีข้ามวันแต่อย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างนี้เขาแช่ผ้าเขาไว้แล้ว พี่ก็กลัวว่าแดดมันจะหมดก็ขยำแล้วไปตาก ยุ้ย มันเป็นชุดชั้นในซึ่งเวลาเราอาบน้ำเราต้องเอาเข้าไปซักด้วยตลอดแต่วันนั้น เราได้น้ำยาปรับผ้านุ่มมาใหม่ เราเลยลองแช่ดูแล้ว มันยังไม่ได้เวลาของมันนี่เขาก็ไปบิดให้ตากให้แบบหวังดีอย่างนี้โมโหมากอ่ะ พี่เล็ก ครั้งนั้นพี่เล็กร้องให้มันรู้สึกว่าเราทำแล้วทำไม ยุ้ยเขาเลยไม่คุยกับยุ้ยไปเลยครึ่งวัน พี่เล็ก กูถูกกูไม่คุยหรอกถามว่าเสียใจไหมเสียใจลูกพี่เดินมาหาพ่อเป็นอะไรแม่ไม่เข้าใจพ่อครั้งนั้นที่มีน้ำตา ยุ้ยเขาเลยเงียบทั้งวันเลย พี่เล็ก แล้วเขาก็เลยมาทั้งแม่ทั้งลูกพ่อแม่ขอโทษคือถ้าเขารู้ว่าเขาผิดเขาจะขอโทษ พี่ยุ้ยไปอาบหน้ามา ยุ้ยไม่ได้อาบหน้าค่ะยุ้ยไปเสริมจมูกมาอันเก่า เป็นทรงโบราณไปหน่อยเราเลยอยากได้ใหม่